สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง JB Family gang นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราพาทุกท่านมา บุญเดือนสามนะเทศกาลขึ้นเขาเผาข้าวหลามของวัดดงยางที่ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราพาทุกท่านมาชมเทศกาลงานนี้นะฮะตอนนี้เรากำลังเริ่มมาถึงงาน เดี๋ยวเราลำดับต่อไปก็จะเข้าไปไหว้พระก่อนฮะหลังจากนั้นเราก็จะเดิน ขึ้นเขากันนะไปกราบนมัสการ พระพุทธรูปปางสายญาติอยู่ทางด้านบนเขานะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ ไป นี่คือบรรยากาศทางขึ้นเขานะครับ สองข้างทางก็จะมี พวกร้านค้า มาขายกันของกันมากนะครับ แม่ค้ามากมายหลากหลายมีทั้งอาหารทั้งของใช้สุดถึงผลไม้รากไม้ต่างๆ เอา ซูชิเป็นไง ทุเรียนก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ไส้กรอกปลานกกระทาย่าง
ครับ เดี๋ยวขึ้นไปยอดเขานะครับจะมีพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับเดี๋ยวไฟ
นี่นะครับ เป็นข้าวหลาม
เปิดขึ้นมาก็จะดูสวยงามนะ ระวังรถนะครับ ตอนนี้ รถพ่อค้าแม่ค้าได้หรือเปล่าเนาะขอ เวลาสักครู่เนาะลงของหน่อย เอาว่ากันไม่เป็นไร
เรามาถึงหน้าวัดกันแล้วนะครับ
เชิญครับ ท่านที่ยังไม่ได้ไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทันใจก็เรียนเชิญนะครับ ทางด้านนี้เลยนะครับชุดละ100 บาทนะเรามาถึงแล้วไหว้ขอพรบุญบารมีกันก่อน นะอย่าให้เสียเที่ยวเนาะมาแล้ว ขอพรจากท่านนะครับทำอะไรก็จะได้ประสบแต่ความสำเร็จ
ทางด้านหลัง เป็นประตูทางเข้าวัดนะครับ
เจริญรุ่งเรืองนะครับขอเรียนเชิญได้เลย
ฝั่งด้านขวานี้ก็มีแม่ค้านะฮะ
นะครับ มาทางด้านนี้เลยนะครับนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกบุญอยู่
ไปไหว้พระขอพรกันก่อนนะครับ
ให้กับแล้วเราก็ลากลับบ้านได้ นะครับเป็นของมงคลนะครับ เราเรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วเนาะ
ครับน้ำตาลต่ำก็ไปหาแกได้เลย
เดี๋ยวเรามาซื้อข้าวหลามก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระขอพรทางด้านบนนะครับ
ขวา เพราะประธานขึ้นไปสำหรับด้านซ้ายนะครับ
โอนมาแล้ว ขึ้นเขาไปถวายพระทางด้านบนกันครับ
ลองนี้นะครับถือว่าเป็นการที่สำคัญแล้วก็จุดหนึ่งซึ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือบริเวณเขาเรียกว่าพระพาครับที่ประทับ
ทางฝั่งด้านขวานี่เป็น
ของเจ้าตากสินมหาราชนะครับหรือแต่เดิมนั้นเป็นวิหาร
องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ มีธูปเทียนขึ้นสามารถเข้าไปบูชาได้นะครับ
ซึ่งเคยประดิษฐานรองพระบาทจำลองไว้ปัจจุบันนี้ก็ได้มีผู้ที่มีจิตศรัทธาได้หล่อรูปและเคารพ
ตลอดแนวก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาคอย
ของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชนะครับใน
ขายข้าวหลามนะครับข้าวหลามที่จะนำขึ้นไปถวาย
เคยประทับนั่งนะครับไปประดิษฐานไว้บริเวณ
ทางฝั่งด้านบนนะครับ
ในวิหารแห่งนั้นนะครับก็เลยได้ชื่อว่าพระพาที่ประทับนะครับ
ทางด้านหน้านี้เป็น ช่อฟ้านะฮะเป็นต่อช่อฟ้า
สมัยที่ท่านดำรงพระยศเป็นพระยาวชิรปราการเมื่อปี
ทุกท่านสามารถ มา ต่อ
2309 นะครับ
แบงค์
ท่านได้เดินทัพ
ร่วมกันได้นะครับ
มาที่เขาดงยางแห่งนี้แล้วก็ขึ้นไปยืนบริเวณยอดเขาแห่งนี้จึงเป็นที่มาของวิหาร
นี้ เป็น ดอกไม้ธูปเทียน
นะครับที่ประดิษฐานพระบาทจำลอง
บูชา ถ้าเราขึ้นไปไหว้พระ
หลังจากที่ท่านได้กอบกู้เอกราช
บริเวณนั้นนะฮะ
แล้วก็ได้กรุงธนสร้างกรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะครับหลังจากนั้นท่านก็หนีนะครับเราได้รับ
ตอนนี้เราได้ดอกไม้มาแล้วนะ
ท่านพระครูสิทธิกิริเกตนะครับหรือพระอาจารย์อูนะครับของเราท่านก็เป็นศูนย์รวมจิตใจ
เดี๋ยวเราไป ถวายพระปิดทองทางด้านในกันนะฮะ มาอนุโมทนาบุญด้วยกัน
ที่จะ หล่อหลอมให้เราก็ขอถวายนะครับในสิ่งที่เรามีอยู่อาจจะเป็นด้านความรู้ต่างๆหรือว่าสติปัญญาหรือกำลังกายกำลังทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยขอมอบให้กับทางวัดโดยนี้เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกถึง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระคุณของเทพยดาตลอดจนผู้ที่มีศรัทธายิ่งใหญ่ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นการน้อมรำลึกถึงว่าเราหายจากการตอบแทนพระคุณของเทพยดาที่ดลจิตดลใจให้ผมนะครับหายจากอาการเจ็บป่วยนั้นได้
อะระหะโตสัมมา เทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสัมมังนัมสสา
ก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอชื่นชมกับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จนะครับก็ขึ้นไปจุดธูปจุดเทียนบูชาที่เรา ครับอนุโมทนาด้วยครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับเช้า ท่านมาแต่เช้าเลยเนาะนี่นะครับ
เทสาธุ
ก็เป็นคนที่อยู่บนชมพูด้วย ก็ถือเป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับเดี๋ยวปีหน้ามาเนี่ยหลังก็วิ่งแน่เลยมาปีนี้ยังอุ้มอยู่เนาะเดี๋ยวปีหน้าวิ่งละ
ต่อไปเราก็ปิดทองกันนะครับ
ปีหน้านี่จะไม่ทันแน่ๆเลย เราก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญามีหน้าตาที่แข็งแรงนะครับ
เรามา ปิดทอง หลวงพ่อโสธรนะฮะเราก็ด้านใน
แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดสมองปัญญาดีเรียนหนังสือเก่งนะครับ
เป็นองค์ประธานตั้ง เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเรานะครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
สาธุครับ
น่ารักมากได้มีโอกาสซึมซับในบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยบุญเปี่ยมไปด้วยกุศลต่างๆโอ้โหผู้ที่เดินทางมาที่นี่นะครับทุกท่านที่ทุกคน
ลำดับต่อมาก็มาปิดทององค์พระศิวลีนะครับ จากนั้นองค์สุดท้ายเป็นองค์ของพ่อประจำวัดนะครับ
โดยเฉพาะชาวตำบลหนองแหลนะครับทุกท่านนะครับรวมแต่เจ้าที่ที่มาช่วยงานนี่ก็เป็นจิตอาสาทุกคนนะครับ เป็นด้วยจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุณครูนะครับเจ้าที่อสม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ ก็จะทำให้แดดค่อนข้างส่องสักเล็กน้อย
นะครับ ข้าราชการทหารนะครับทุกด้านทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยอย่างดีเยี่ยมนะครับวันนี้ก็มีสาธุชนเดินทางหลั่งไหลมาในทั่วทุกสารทิศนะครับเดินทางมาอย่างมากมายก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ
ปิดทองด้านในกัน
พระอาจารย์รองนะครับ ท่านพระครูสุวรรณนะครับท่านพระครูสุวรรณท่านพระครูสิทธิ์ครับเดี๋ยวพระอาจารย์รองของเรา ซึ่งของรางวัลเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับ การอนุเคราะห์นะครับจากผู้ที่มีจิตมีศรัทธา
ยก
ในการที่จะ
เดี๋ยวกล่าวคำถวายนะเอานะโมสามครั้ง
นำมาร่วมบุญกับเรานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็นำมามอบให้กับทางวัดสวนคีแห่งนี้ ได้จัดเป็นของที่ระลึกนะครับให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะไปร่วมในกิจกรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำบุญและลุ้นโชคนะครับก็คือ ดวงไหทองพาโชคนั่นเองนะครับที่เราเรียกกัน
เดี๋ยวพร้อมกันทุกอย่างนะกับคำถวายพระไตรจีวรนะอิมานิ
ก็เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ
อิมานิ
มะยังภันเตวางบนหน้านี้
นะครับเล็กๆน้อยๆอาจจะช่วยครับพูดไปถึงนู่นเลยก็พูดุไปแล้วแต่ว่าโชคดีนะครับเมื่อวานนี้
สาธ เอาเอาน้ำขวดน้ำมาก่อน เอาที่ขวดน้ำมา
ก็ท่านแม่ครัวเนาะก็ขอกราบขอบคุณมากเลยท่านได้นำน้ำมะนาวแล้วก็
เดี๋ยวขวดน้ำไปนะ
น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งมะนาวมอบให้ในแก้วโอ้ชื่นใจ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตานัง
นะครับจากเสียงที่แพ้ก็กลายเป็นเสียงที่สดใส วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถวายเสียง
ปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพ
ในการที่จะ ที่ทางออกบอกทางบุญให้กับสาธุชนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนั่งพูดนะครับนั่งพูด
ปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา
ท่านอาจจะได้ยินเสียง
มณิโชติระโส
หาตัวไม่เจอนะครับเสียงลำโพงอยู่นู่นนะครับแต่โยมมานั่งพูดอยู่ตรงนี้นะครับ
ยะถาละพอนังสปีติโย วิวัชตุสัพพโลโกวิลาสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขี
ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้มีใจบุญใจกุศลเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจัง
เราก็บูชาดอกไม้ที่ปิดทอง นะครับหรือท่านใดไม่มีแบงค์ย่อยนะครับสามารถที่จะนำแบงค์ 500แบงค์พันแบงค์ร้อยนะครับ
พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
ไปแจกเป็นแบงค์
สุขังพระ
เล็กแบงค์ย่อย
ลัง น้ำเดียว
ในการที่เราจะมาร่วมกันในการกองทุนกองบุญต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับณจุดแรกหนึ่งนะครับจุดแรกหนึ่งเดินมากังวลต่างๆนะครับ
โยกหลังไม่ต้องไหนเข้ามา
ตอนนี้เราก็
ก็ในส่วนของบุญนี้นะครับ
ปิด รูปพระ
ผมได้อยู่ที่นี่เห็นใครติดผ้าป่าลอยฟ้า
ปิดทอง ทางฝั่งด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้
สักกองหนึ่งผมก็นั่งอนุโมทนาสาธุในใจนะครับปากก็พูดไปแต่ในใจก็นึกอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
เราก็จะไป ติด ต่อแบงค์
นี่แหละครับก็เรียกว่าเป็นความชาญฉลาดของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกพิธีกร
ต่อช่อฟ้ากันต่อทางฝั่งด้านหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปต่อพร้อมๆกันครับ
ในการชี้ทางออกบอกเดินทางมาจากบางค้าคนบ้านเดียวกันเนาะบ้านเดียว
นี่นะครับ เป็นการต่อแบงค์ เดี๋ยวเราพา ทุกท่านไปต่อแบงค์พร้อมกันครับ
สำหรับผมเองนะครับก็บ้านอยู่อำเภอบางค้านะครับผมก็เป็นลูกหลานนะครับเป็นเหลนของท่านพระครูซาโลตวนพระครูตวนแม่น้อยนะครับท่านเป็นพวกเขาเรียกว่าเสมอกันสิ่งเสมอกัน
อยู่นี่แบงค์อยู่นี่ ขอโทษทีครับ
อย่างหลายๆท่านมาที่นี้นะครับก็อาจมาเดินทางมาจากคนที่รู้อกรู้ใจนะครับในบุพเพสันนิวาสก็คือบุญที่เราได้เคยสร้างด้วยกันมาในอดีตชาติก็ได้เป็นบุพเพเนาะทำให้เรามาพบกันพอเรามาพบกันแล้วเราก็มาสร้างบุญสร้างกุศลต่อนะครับเพราะบุพเพทำให้เรามาพบกันแต่บุญกุศลที่เราสร้างในปัจจุบันนี้จะทำให้ในปัจจุบันและอนาคตเราก็จะไม่แคล้วคลาดจากกันไปอยู่ด้วยกันเรามีศีลเสมอกันนะครับคิดก็คิดเหมือนกันทำก็ทำด้วยกันความแตกร้าวความแตกแยกต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับสังคมและครอบครัวเรามีบุตรหลานก็จะน้อมนำจิตวิญญาณของผู้ที่มีบุญมีกุศลมาถือกำเนิดในครรภ์ของเราเรียกว่าเป็นบุญต่อบุญ
เลือกได้เลยนะฮะว่าเราจะต่อแบงค์ไหนเราจะต่อแบงค์ก็ต่อได้เลย มีสีประจำวันเกิดนะฮะแล้วแต่ว่าเรา เกิดวันไหนเราก็ต่อสีนั่นนะ นะฮะหลังจากที่เราต่อแบงค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และบุญนั้นก็จะดึงบุญผู้ที่มีบุญมาสู่ด้วยกันนะครับมาอยู่ด้วยกันสาธุนี่นะครับคือสิ่งที่สำคัญ
เราก็จะเดินขึ้นเขากันทางฝั่งด้านบนนี้นะครับ คน ก็
เราเป็นผู้ที่ชาญฉลาดเกิดมานะครับรู้จักการทำบุญเขาเรียกว่าเป็นกุศลก็คือความฉลาดในการสร้างบุญนั่นเองนะครับ
กำลังเดินขึ้นกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจากนี้เราก็จะเดินขึ้นเขากันแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนเดินขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
บุญก็คือความดีความสุขนี่นะครับ
ไปครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เมตตาอย่างใดที่เราเคยสัตว์เดรัจฉานที่เรา
ตอนนี้ เรา ไปเดินขึ้นเขาพร้อมกัน ไปกัน
ประมาณเราก็ช่วยเหลือ ให้เขาพ้นจากที่ที่ นะครับพ้นจากการเดือดร้อนความนี้นะครับพ้นจากความหนาวความร้อน เราก็ได้เดือดร้อนเป็นเรา มาถึงนั่นคือที่เรา วันนี้เราได้โอกาส
เดี๋ยว นี่ฮะเดี๋ยวระหว่างที่เราเดินเราก็จะเคาะระฆังไปด้วยนะครับ ทยอยลงกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนเรากำลังขึ้น ไปกันต่อ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ รีบเร่งเกินไปเดี๋ยวจะเหนื่อยล้า เวลา ขึ้นจะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเวลาลงมันจะทำให้เราตึง ตามเอ็น ลงมาถึงพื้นทางฝั่งด้านล่างอาจจะทำให้เรา เมื่อยล้าจนไม่สามารถก้าวเดินต่อไปก็ได้นะครับ เนื่องจาก บันได ค่อนข้างชันนะครับ ก็เลยต้อง ทำที่พักระหว่างทางไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่มา ร่วม ประเพณี ไปตลอดทางนะครับ นี่ฮะ ด้านข้าง ชมเห็นไหม มีนกยูงอยู่ทั้งฝั่งด้านล่างนะครับ ไกลแล้วทุกคน ฮะตอนนี้เราก็เริ่มมองเห็นยอดกันแล้วนะหลังจากเราเดินขึ้นมาสักพัก แต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่สิ้นสุดนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราขึ้นมาแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะไม่ใช่นะครับ เริ่มมองเห็นจุดหมายกันแล้วครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีห้องน้ำไว้บริการนะครับ รวมถึงน้ำดื่มฟรีนะครับไว้บริการด้วย ถึงกันแล้วครับ นี่นะครับ เหรียญที่เราเคาะมาสักครู่เราก็นำมาใส่บาตรนี่นะครับ ตอนนี้ ตะวันกำลังลับขอบฟ้าพอดีครับ นี่นะฮะ คือ นักท่องเที่ยวที่มาชมงานเทศกาลในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันต่อทางด้านบนครับ นี่คือจุดชมวิวทางด้านบนนะครับ อาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า
ทำประจำทำไว้จะได้บุญ ให้พี่น้องกระจกศรัทธาเป็นเจ้าภาพ นะเป็นเจ้าภาพ ร่วมด้วยช่วยหลวงพ่อท่านสร้าง อยู่บนโต๊ะ เอาไป แบ่งกันคนละใบคนละใบ
ไปทำบุญไหว้พระกันข้างในครับ
สวัสดีคนเล็กเอ้ยได้หรือยังแวะก่อนตรงนี้ตกค่ะแวะมาแวะมาแวะมาอย่าเลยเลยเลยเจ้าค่ะ นะอย่าเลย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 ทีเดียว พี่น้องแต่เจ้าศรัทธามาบ้านใกล้บ้านไกล บ้านเฉลียงเฉียงข้างเดินทางกันมา
เหรียญประจำวันเกิดกันทางด้านนี้นะครับ
นะครับสายไหนก็ติดได้ทุกคน ตามวันเกิดก็ตามสีไล่ดูเดี๋ยวจะไล่ดู
นี่เราก็ได้ริบบิ้นแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนชื่อ เพื่อ เอาไปมัดบริเวณทางด้านใน
ต้นนะเป็นชาไทยสีเชียงรายเรื่องโลกคนที่ก่อน
เจดีย์นะครับ เนี่ยเขียนชื่อสักครู่ครับ
เป็นเจ้า
ขึ้นได้ยกขึ้นเลย
ร้อย
ขึ้นไปเลย นะไม่เป็นไรเขาเตรียมมาให้ขึ้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะนำริบบิ้นนี้นะฮะไปมัดบริเวณ
เชิญนะครับท่านผู้เจริญเจริญพรทุกท่านทุกคนเชิญจ้า
ด้านใน พระเจดีย์ทางด้านบนนะ
และเชิญสุขเชิญใจ
มัดกันครับ
เดินไปนี่อะไรนะน้องเลยซ้ายหมดเลยลากออกไปก่อน เราลากออกไปก่อนจะได้ติดจะอยู่ตรงนี้ลมพัดแรง
ร้อน เหงื่อเริ่มแตกแล้วนะฮะทุกคน
แต่ตรงนี้ลมมันพัดแรงเท่ากับเลยไปนิดหนึ่ง นะทางสุดท้ายสุดท้าย
เดี๋ยวเราขึ้นไปมัด ริบบิ้นทางด้านบนนะฮะ
เจอทรัพย์จะได้ติดได้
ด้านล่างมีถวายพระไตร
เดินครับหญิงไม่เอามาคนละอันคนละอันคนละอันเลยจ้ะ ทำบุญเป็นภาษาลอยฟ้ามหากุศลเพื่อต่อพระเพื่อคุณ
ว้า
เพิ่มบุญต่อบันไดไปสวรรค์ทำบุญ20
วิวทางด้านหลัง ลมพัดเย็นมาก
บาทสาธุ
มองเห็น บริเวณด้านล่างที่เป็นเมือง
ให้รวยคนละ 20 ล้าน
มองเห็นไกลมากตอนนี้ฟ้ากำลังเริ่มมืด
ทำบุญ 100 บาทขอให้โอน100 นะคะ
น่าจะมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด
ความเจริญงานออกถึงเพชรเป็นทางด้านโลกะเขาบอกว่าคนรู้ว่าก่อนทำนี้
เดี๋ยวเราขึ้นริบบิ้นกันต่อครับ
และก่อนทำคณะเป็นยา
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ
แม่สุบโต๊ะสุบแม่สุบโต๊ะแม่สุบโต๊ะ สาธุทำบุญกันคนละร้อยคนละร้อย
นี่นะครับ บริเวณทางเข้าที่เราเข้าขึ้นมา ก่อนที่จะขึ้นมาทางด้านบนนะครับ
เลยนะคนเล็กคนเจ็บ
จุดชมวิว
นักบุญรุ่นจิ๋วเชิญจ้า เชิญนะนักบุญรุ่นจิ๋วเชิญทุกท่านทุกคนเลยทุกท่าน
ลมพัดมากเลยนะครับนักท่องเที่ยวก็มีจำนวนมาก
นี่แหละท่านเจ้าศรัทธา
เจดีย์นี้กำลังก่อสร้างนะครับ
มาบ้านใกล้บ้านไกลวันจะเรียนที่ท่านเดินทางไปมาอนุโมทนาสาธุเลย
ต้องการ ผู้ที่เข้ามาร่วม ถวายปัจจัยในการสร้างเจดีย์
ทำงานก็ได้น้องนะ
กันต่อนะฮะ
ทำงานก็ได้เชิญนะครับ ทุกท่านทุกคนเลยทีเดียว ท่านผู้เจริญเจริญท่านผู้เจริญพ่อรับสุข ว่า พระมหาธาตุเจดีย์
นี่นะครับ แล้วก็จะมี
ของวัด
ไล่เป็นวันเกิด ตามต้นเสา ขออนุญาตนะครับ
ยังเราได้ดูนะจะดูเจริญนะ
เป็นสีตามวันเกิดนะครับ
ไว้ ตรงนี้ก่อนจบ
วันอาทิตย์ สี
พี่น้องได้ทำบุญช่วยหลวงพ่อจะสร้าง
แล้วก็สีเหลืองวันจันทร์ เราวันอังคารสีชมพู
พระมหาธาตุเจดีย์
เดี๋ยวขออนุญาตมัดริบบิ้นสักครู่นะคะ
บอกว่า ถวายสังฆทานถวายผ้าไตร รับน้ำพระพุทธมนต์ด้วยอย่าให้พระอาจารย์ท่านนั่งเฝ้าแล้วเหงาใจนานนะ อย่าให้พระอาจารย์ท่านนั่งเฝ้าแล้วเหงาใจนะ2 ชั่วโมงขอ20 ชุดใหญ่ชุดเดียวมาชุดที่สองเข้าไปเจ้าค่ะ มันจะติดเหลาไข่ร้อนเอาถวายสังฆทาน
นี่ก็ผูกริบบิ้นเสร็จกันแล้วเดี๋ยว ทางฝั่งด้านโน้นเราก็จะขึ้นไป
เขาก็จะเป็นที่การ
ถวายข้าวหลามกับ
แต่เรียนเรื่อง
มุทรูปปางฉายาหรือพระนอนนะฮะ
พี่น้องกัน
หายเหนื่อยเลยนะฮะหลังจากที่ขึ้นมานี่เหนื่อยเพราะว่าทางด้านบนอากาศดีนะฮะลมพัดแรง ลมพัดเย็นสบายมากตอนนี้ก็หายเหนื่อยไปทิ้งจากที่เหงื่อออกตอนนี้ก็ ทำให้ร่างกาย สบายตัวมากขึ้นแล้วนะครับ
มาถึงกันแล้วนะครับ ชาดอกไม้
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นไปบริเวณนู้นกันนะครับ
เลยครับ
เนี่ยเดินขึ้นก่อนนะครับ
บอกพี่ชายน้องชายน้องชายน้องสาวไหว้พระขอพรกันก่อนเจ้าค่ะ ไหว้พระขอพรกันก่อนเจ้าค่ะ ด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนไหว้ องค์พระนอน องค์พระนอนด้านบนองค์พระนอนองค์ใหญ่ ไหว้ องค์พระนอนองค์ใหญ่
บอก
ไหว้องค์พระนอน เชิญเจริญศรัทธาเจ้าค่ะ
นี่นะครับเป็นพระนอนเอาพระนอน
นั่นแหละ บูชาศรัทธาฉลองศรัทธาคนละชุดคนละชุด
เราก็ขึ้นมาถึงวัด เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะนำข้าวหลามที่เรา
ใส่ตู้คนละ20 20 20 20 คนละชุดคนละชุดใส่ตู้คนละ20 20 20
ซื้อขึ้นมาทางด้านล่างลงมาถวาย ตอนนี้ขอ ดอกไม้ธูปเทียน
หยิบไปครับ
ลงไป ไหว้พระก่อนแล้วกันนะครับ
แผ่นทอง
ดอกไม้ธูปเทียนครับ
เราก็นำไป ติดไว้ที่ องค์หลวงพ่อโสธร ติดไว้ที่องค์หลวงพ่อโสธรรอยพระพุทธบาทกันด้วยเจ้าค่ะ หรือยอดเขาหัวสิโล ต่อมามีวัดชื่อวัดลอยดีก็เปลี่ยนมาเป็นยอดเขาดีตาเรียก
นะฮะ
ของพี่น้อง
แล้วก็ไหว้พระธูปเทียนบูชา
ทุกท่านนะครับ
องค์พ่อพัด
มาถึงแล้วเอาไว้กันมาก่อน
นอน องค์ปางไสยญาตินะ
บูชาดอกไม้
ขนาดใหญ่นะครับ
ธูปและของนะครับให้สามารถใจสุดทุกคน แลก คุณพี่ไหนคุณพี่จะใส่หมด
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับ
ทำบุญหมดไม่ว่านะคุณพี่นะแลกก็ได้ นะครับแลกก็ได้ใส่หมดก็ดี วัดโลกจากนี้ครับ บูชาดอกไม้ผู้เป็นทองเป็นทอง เป็นพุทธบูชา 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 เริ่มต้นในการทำบุญ เอาที่คุณได้ครับ ขอพรองค์ท่านขอท่านได้ ไป
ครับ
แล้วก็ปรับปรุงน้ำพระพุทธองค์ด้วยครับ ถวายพระทานถวายพระแขกขอบคุณน้ำพระพุทธองค์ด้วยครับ พี่น้องคณะประชา สาธุชนทุกท่านทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนนะครับ
นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปปิดทองทางฝั่งด้านหลังกัน
บอก
นะ
บอกว่า
เป็นนี้เป็นจุดปิดทองนะฮะมีคนร่วมมากมายให้เราปิดทองเรามาปิดทองกันครับ
ให้เจริญ อย่าลืมเนาะ ถวายสังฆทานถวายผ้าไตรด้วยเจ้าค่ะ เราเป็นผู้กอง
บริเวณนี้ก็ให้มีคนมานิยมเอาพลังข้าวหลาม ครับ
มาบูชา
ในตอนนี้
ศรัทธาบุญสักชุดละ20ศรัทธาบุญชุดละ20 20 20ก็ชื่นใจแล้วเจ้าค่ะ
บางสายญาติหรือพระนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
อธิษฐานปัจจัยบุญใส่ตู้ได้เลย
ฝั่งด้านบนนะฮะเป็น
อธิษฐานปัจจัยบุญใส่ตู้ได้เลยนะครับชุดละ20 20
เราขึ้นมาถึงชั้นฝั่งด้านบนกันแล้วนะครับ
เข้ามาบูชา
เป็นศาลาพระป่าขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทางฝั่งด้านบนตรงนู้น
ขอพรองค์พระรอง
ฝั่งนี้เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งที่นะ ประดับไฟไว้สวยงามสำหรับ
หัวใจ
นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปได้นะครับ ใหญ่
น้ำเข้าไปตรงมีงานนี้เดี๋ยวพวกท่านได้ทำบุญร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง อย่าคิดว่าจ่ายเป็นค่าดอกไม้อย่าคิดว่าจ่ายเป็นค่าน้ำมนต์คิดว่าทำบุญสร้าง ถาวรวัตถุ ไม่สะดวกยืน เอามา แต่บอกข้างบนไหม ไม่มีนะ
คนนะครับ เรา ถวายดอกไม้ ตรง พระเจ้าตากสินไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินลงเขากันนะ นำข้าวหลามที่เราถวายแต่องค์ พระนอน ก็จะนำไปรับประทาน ให้เป็นบุญกุศลของเรานี่ก็ขอตัวเดินทางลงเขาก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปเจอข้างล่างนะ เดินลงก่อนตอนนี้ครับ
ดอกไม้ธูปทองกำลังว่างนะ เข้ามาได้เลยนะครับไม่แออัด ไม่แออัดนะครับเข้ามาได้เลยครับดอกไม้ธูปทองกำลังว่าง
เดินลงกันครับ
พี่น้องมาใหม่เชิญครับจะไม่ได้ทำบุญพระป่ามหากุศล
ตอนนี้ นักท่องเที่ยว
รวมน้ำใจสร้างองค์พระมหาธาตุเจดีย์ตรงนี้
คนกำลังแห่ทยอยมาเยอะมากนะครับตอนนี้เรา
สร้างส่วนใหญ่ก็แบบยี่เนาะแบงค์ร้อยก็ทองคือจะได้พันไม่มองไม่ก็เลย
กำลังลง แน่นขนาด ตอนนี้บันไดลงน่าจะเต็ม
มีอะไรยังไม่มี
เดินลงลำบากสักเล็กน้อยนะครับ
เข้ามาเปิด
บริเวณด้านนี้เป็นโรงทานนะครับ
ไป
สามารถมารับอาหารและเครื่องดื่มได้ แล้วเราขออนุญาตเดินทาง ลงแล้วก็กลับบ้านก่อนนะครับ เรา มีงานจะต้องทำต่อต้องรีบกลับ ผู้คนกำลังแห่ทยอยขึ้นมานะครับ รอคิวเคาะระฆังรวมถึงหยอดเหรียญใส่บาตรกันเป็นจำนวนมาก แล้วเราก็มาเจอคนรู้จักนะฮะ ลงไปพร้อมๆกันนะครับ กล้องสั่น โอ้
พระพุทธบาทเนาะ
ตอนนี้เราเดินทางมาจนถึง
เรามาถึงยอดเขา
ทางด้านล่างของ
สุวรรณคีรีกันแล้ว
เขาที่เราขึ้นไปแล้วนะครับ
อย่าให้ขาดครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะ
ต้องปิดทองรอยพระพุทธบาทไปด้วยที่เราแหวกบุญขึ้นมา
ครับทุกท่านที่รับชม คลิปมาจนจบขอให้ท่านได้รับ
แสวงบุญขึ้นมานั้น เรามาปิดทองรอยพระพุทธบาท
บุญ โดยทั่ว ทุกท่านทุกคนนะครับ
ปิดทองหลวงพ่อโสธร
ส่วนวันนี้
มา
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ถึงจุดสูงสุดของยอดเขาสุวรรณคีรี
เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ
มาบูชา
ก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ
พ่อตา มาบูชาหลวงพ่อตาขอพรพระ มา